เภสัชออยลี่คะทานเวลาไหนคะ
ค่ะ แนะนำนะคะทานหลังอาหารมื้อเช้าน่าจะโอเคค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างแรกค่ะอาหารเสริมเนี่ยจะดูดซึมได้ดีพร้อมกับอาหารที่เรากินเข้าไปค่ะยิ่งบางตัวเนี่ยถ้าสามารถละลายในไขมันได้ค่ะก็จะดูดซึมได้ดีพร้อมกับไขมันที่อยู่ในอาหารแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะคนที่มีอาการเยอะค่ะเช่นร้อนวูบวาบหรือว่าอารมณ์แปรปรวนค่ะก็จะเหมาะในการทานเป็นหลังอาหารเช้าจะได้รู้สึกสดชื่นแล้วก็ช่วยดูแลอาการต่างๆของเราเนี่ยได้ตลอดทั้งวันก็จะได้อารมณ์ดี smooth smooth ด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะส่วนประกอบของดีเน่ฟลาโวพลัสไม่ได้มีแค่สารสกัดถั่วเหลืองอย่างเดียวมีสารสกัดจากโสมตังกุยมีสารสกัดจากแปะก๊วยซึ่ง2ตัวเนี่ยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ไปกินมื้อเย็นเลือดไหลเวียนดีเปล่งปลั่งสดชื่นกลายเป็นว่าอาจจะกังวลเรื่องว่ายิ่งกินแล้วจะนอนไม่หลับหรือเปล่าอันนี้แหละค่ะคนที่เซนกับพวกชากาแฟกินแล้วก็หลับยากหรือว่าตื่นตัวเกินไปออยก็เลยแนะนำทานเป็นหลังอาหารเช้านั่นเองแต่ถ้าใครที่ทานหลังอาหารมื้อเย็นแล้วรู้สึกหลับสบายทำไมนอนหลับสนิทดีกว่าเดิมไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมาะกับคนที่ทานไปแล้วพอฮอร์โมนของเราค่ะสมดุลมากขึ้นการนอนของเราก็เลยดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะออยสรุปให้เลยนะคะแนะนำอย่างแรกถ้าเป็นไปได้ทานหลังอาหารเช้าแต่ถ้าบางคนไม่สะดวกแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ตื่นตัวถ้าไปกินตอนเย็นหรือว่าใกล้หลับก็ทานหลังอาหารมื้อเย็นได้ไม่ต้องกังวลค่ะใครที่สนใจดีเน่ฟลาโวพลัสแล้วสงสัยว่าเป็นอะไรนะคะวัยทองร้อนวูบวาบนอนหลับไม่สนิทหงุดหงิดง่ายแสบร้อนจุดซ่อนเร้นแห้งไม่มีน้ำหล่อลื่นอันนี้ก็คือเหมาะมากๆเลยนะคะอยากรู้ว่าทานแล้วเป็นยังไงสามารถจิ้มที่รูปตะกร้าดูรีวิวก่อนตัดสินใจซื้อได้นะคะทั้งนี้ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลค่ะ